สวัสดีครับ ถ้าเราทำระบบส่งงานออนไลน์ของนักเรียนนะครับ ข้อมูลก็จะถูกเก็บใน Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วการที่เราจะเปิดชีตขึ้นมาตรวจงานแบบนี้คงไม่สะดวกมากนักนะครับ จะดีไหมถ้าเราพัฒนานะครับให้กลายเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาตรวจงานแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนแต่ละคนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เมื่อเราเปิดแอปในมือถือของเราขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็ไปเลือกรายวิชาที่เราสอนนะครับ แล้วก็แตะไปที่ค้นหานะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการดึงข้อมูลนักเรียนขึ้นมานะครับ ตามชีตนี้เลยนะครับ และสามารถเข้าไปตรวจนะครับ อย่างเช่น แตะเครื่องหมายบวกเข้าไปนี่ก็จะเห็นรายละเอียดนักเรียนนะครับ ว่างานที่ส่งมาคืองานอะไรนะครับ งานที่ส่งมีกี่ไฟล์ ไฟล์ 1 ไฟล์ 2 ไฟล์ 3 อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะตรวจงานในมือถือแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ระบบก็จะมาติ๊กนะครับช่องตรงนี้แล้วก็ให้คะแนนลงไปที่ชีตนะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันสมมติว่าผมจะให้คะแนนคนนี้นะครับ ผมก็แตะไปที่ตรวจงาน ระบบก็จะขึ้นนะครับ pop up ขึ้นมาแบบนี้ว่า และจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ตรวจคนนี้จะให้คะแนนเท่าไหร่สมมติว่าผมให้เต็มเลยนะครับสมมติว่าคะแนนเต็ม 5 คะแนนนะครับ ผมก็แตะไปที่โอเคนะครับ เนี่ยครับอนุมัติงานเรียบร้อยนะครับ คะแนนก็จะถูกบันทึกลงไปที่ชีตนี้เลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับข้อมูลนะครับนักเรียนเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับ คะแนน 5 คะแนนเห็นไหมครับ ส่วนไฟล์ที่นะครับนักเรียนนะครับไม่ได้อัปโหลดส่งนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ ว่างๆเป็นโฟลเดอร์ว่างนะครับตัวนี้ก็จะแตะไม่ได้ ถ้าบางงานนักเรียนส่ง 3 ไฟล์ก็สามารถลิงก์ได้ทั้ง 3 ไฟล์นะครับถ้านักเรียนส่ง 2 ไฟล์ก็จะลิงก์ได้ 2 ไฟล์ ถ้านักเรียนส่งไฟล์เดียวนะครับไฟล์นี้ก็ไม่มีงานอย่างนี้นะครับ ถ้าแตะไปที่ตรวจงานนะครับใส่คะแนนคนนี้ได้5นะครับก็โอเคไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะทำการบันทึกคะแนนลงไปที่ชีตนะครับแล้วก็แสดงมาที่นะครับหน้าจอมือถือเราแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ใครสนใจระบบนี้นะครับเตรียมเรียนซูมเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ